ครับ สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับเราจะพาไป เดินดู ตลาดนัดจตุจักรมีนบุรีนะครับ แล้วก็ไปเดินที่ ตลาด ศูนย์กลางสินค้าของ ตลาดมีนบุรีนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ ตลาดนัด จตุจักร มีนบุรีนะครับ วันนี้ที่ไปนี่เป็นวัน หยุดนักขัตฤกษ์นะครับ คนก็จะไม่ค่อยมีที่นี่ตลาดนัดจตุจักรมีนบุรีเนี่ยนะครับเขาจะเปิดเฉพาะวันเสาร์กับวันอาทิตย์นะครับ คนก็จะไม่ค่อยมีเนี่ยเห็นไหมครับร้านที่ปิดๆอยู่แต่ผมก็แวะเข้าไปก็นึกว่าเขาเปิด วัน หยุดราชการด้วยนะครับวันหยุดนักขัตฤกษ์อะไรนึกว่าเขาเปิดก็เลยไปเดินนะครับเดินดูแล้ว ก็ไม่มี ร้านเยอะนะครับร้านที่เขาไม่เปิดอ่ะที่ส่วนที่เปิดอยู่นี่ก็ส่วนน้อยนะครับก็เดินเล่นไปเรื่อยๆนะครับ ไปเลยนะครับ มีชั้นบนด้วยนะครับมีชั้นบนด้วย ก็ส่วน สินค้าก็มีหลากหลายนะครับมีเสื้อผ้ารองเท้า ร้านเสริมสวยร้านนวดอะไรมีทุกอย่างนะครับเนี่ยก็ ถ้าใคร ว่างๆเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็ลองไปเดินดูนะครับที่มีนบุรีนะครับ มันจะอยู่ใกล้ๆกันกับ ตลาดมีนบุรีนะครับ อยู่ ถ้าลงรถไฟฟ้าสีชมพูเนี่ยนะครับถ้าลงรถไฟฟ้าสีชมพูก็จะเห็น ตลาดนัด จตุจักรมีนบุรีเลยนะครับก็จะเป็นตลาดสวนจตุจักรมีนบุรีเขาเรียกว่าสวนจตุจักรมีนบุรีนะครับ ลงรถไฟฟ้าสีชมพูลงมาเลยนะครับจากสถานี ก็จะเจอนะครับก็เดินเข้ามา อันนี้ชั้น2นะครับชั้น2พอออกจากชั้น2มาก็จะเป็นตรงข้างหน้านี้จะเป็นโซนต้นไม้นะครับโซนต้นไม้เนี่ยจะมี พวกต้นไม้พวกอะไรแต่ ผมถามเขาแล้วนะครับเขาเปิด ทุกวันนะครับโซนต้นไม้ นี่เปิดแค่เสาร์อาทิตย์ใช่ไหมครับ แต่ข้างในนั้น เห็นปิดไปเยอะเลย อ๋อเปิดศุกร์เสาร์อาทิตย์แต่ว่าโซนต้นไม้นี่เปิดทุกวัน อ๋อครับ โซนต้นไม้นี่เปิดทุกวันนะครับ แต่ว่าโซนข้างใน ที่เป็นขายพวกของ gift shop ของอะไรทั่วไปนี่เปิดเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะ เดี๋ยวเราจะเดินไปตลาดมีนบุรี เนี่ย สถานีรถไฟสายสีชมพู นั่งมาลงที่สถานีรถไฟสายสีชมพูได้ นะครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินไป ตลาด มีนบุรีนะครับ ระหว่างที่เราเดินไปนี่ก็มีพวกขายของที่อยู่ตรงริมถนนนะครับ ก็มี หลากหลาย อย่างนะครับ สมัยก่อนนี้เยอะกว่านี้นะครับ ตั้งแต่ประมาณน่าจะประมาณ20 ปีที่แล้วนะครับ 20 ปีที่แล้วเนี่ยผมมาครั้งหนึ่งแล้วผมไม่ได้มาที่นี่ประมาณ 20 ปีแล้วนะครับเนี่ยตั้งแต่ลูกชายผมยังไม่เกิดจนลูกชายผมตอนนี้อายุ 19 ปี เอ้ย 20 ปีนะครับจนอายุ 20 ปีแล้ว เนี่ยเดิน แต่ก่อนผมมาเดิน ซื้อของซื้ออะไรนะครับพวกขนมพวก กับข้าวผลไม้อะไรก็มีเต็มนะครับ ระหว่างทางที่จะเดินไปที่ ปากทางเข้าในตลาดนะครับ เดี๋ยวให้ดูป้ายนะครับ มันจะมีป้ายบอกอยู่มี ศูนย์ตลาดศูนย์การค้ามีนบุรีนะครับ ตลาดศูนย์การค้ามีนบุรีนะแต่เราก็เดินเข้าไปข้างใน เดินเข้าไปข้างในนะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามีร้านค้าขายพวกเครื่องเสียง ขายพวกเนี้ยจะโซนพวกเนี้ยจะเป็นพวกเครื่องเสียงคาราโอเกะอะไรก็มีแล้วก็เสื้อผ้านะครับ ก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะครับ มีหลายโซนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโซนพวกเสื้อผ้า แถบเนี้ยก็จะเป็นโซนพวกเสื้อผ้าพวกกระเป๋าพวก กิปาถะนะครับ ลองมาเดินดูนะครับ ถ้าใครอยู่ย่านๆแถวนั้นนะลองมาเดินเลือกซื้อดู ก็ราคาก็ไม่ได้แพงมาก สินค้าก็น่าจะเกรดแบบกลางๆนะครับ นี่เป็นของ นาฬิกาพวกเครื่องไฟฟ้า ร้านโทรศัพท์ใหญ่มันก็จะมีนะครับ ที่อยู่เข้าไปข้างในอีก โซนโทรศัพท์ อันนี้ก็โซนเป็นพวกของเล่น เครื่องเสียงพวกของใช้ต่างๆ มีหลากหลายชนิดนะครับ มีหลากหลายสินค้าให้เราเลือกชม เลือกดู ไปดู เดินดูได้นะครับ ว่างๆ ถ้าใครอยู่แถวนั้นยังไม่เคย ไปเดินก็ไปลองไปเดินดูนะครับ มีสินค้าให้เลือกเยอะแยะ ร้านหนังสือเก่าตรงนี้ร้านหนังสือเก่าพวก มีหนังสือการ์ตูนมีหนังสือเก่าก็มีเยอะนะครับ หมวกกันน็อกหมวกกันน็อก กระเป๋าเข็มขัด เยอะแยะไปหมดเลย นี่พวก ไหนเอ่ย ย่านมีนบุรีนี้พวก พี่น้องมุสลิมเราอยู่กันเยอะนะครับอยู่เยอะ มีชุดพวก นี่โซนข้างหน้านี้นะครับจะเป็นโซนแหล่งมือถือจะเป็นโซนซ่อมโซนขายพวกโทรศัพท์มือถือโซนอะไรนะครับ เดินไปทางนี้ ทางนี้ก็จะเป็นกระเป๋า ติดฟิล์มมีหมดนะครับ วันที่เราไปเดินนี้เป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับเป็นวันหยุดราชการ วัน นี้ก็เป็นสถานที่จอดรถนะครับ ตรงนี้ก็เป็นโซน ซูเปอร์มาร์เก็ตเป็นโซนตลาดนะครับ เป็นโซนตลาดมีขายสินค้าพวกเสื้อผ้ามีโทรศัพท์มือถืออะไรก็เข้าไปข้างในได้ นะครับนี่ก็เป็นอีกโซนหนึ่งนะครับนี่เป็นโซน ข้างในนั้นก็เป็นที่จอดรถฝั่งนี้ก็เป็นอีกโซนหนึ่งนะครับโซนสินค้า ของเรานะครับมาได้นะครับ มีรถไฟฟ้าสายสีชมพูวิ่งผ่าน โอเคเดี๋ยวเราพากันเดินเข้าไปข้างใน มีทุกอย่างให้เลือกสรร เคสโทรศัพท์ ยาว
จ่ายตังค์เสร็จแล้ว จ่ายตังค์เสร็จแล้ว โอเคยัง
ดูพากันเดิน เยอะแยะนะครับโซนนี้เป็น เสื้อผ้าสตรี อย่างให้เลือกสรร เดิน ไม่ไหวจะเดินนะครับมันเยอะเกิน ก็ลองมาเลือกสรรดูนะครับว่า ชอบอะไร แต่โซนนี้น่าจะเป็นโซนอาหาร สำเร็จรูปครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูโซน นี้ก็จะเป็นตลาดสดนะครับ ตลาดอาหารสำเร็จรูป เป็นศูนย์อาหารนะครับตรงนี้เป็นศูนย์ อาหารสดฝั่งนี้อาหารสดดอกไม้ เครื่องปรุง มีทุกอย่าง เลิก โซนนี้ก็ ผัก ทุเรียน ให้เลือก นู่น ศูนย์การค้าย่านมีนบุรีนะครับนี่เป็นศูนย์รวมของตลาดมีนบุรีมีทุกอย่างนะครับ มีพวกโซนเสื้อผ้าโซนอาหารโซน ของ โทรศัพท์เครื่องเสียงอะไรมีทั้งหมด นะครับ ประมาณนี้
ใช่เอาไม่ต้องหัวใหญ่มากอ่ะ
พามาดูอาหารสดไทย เยอะแยะ โอ้ ปิด ขนมจีน ก็ต้องประมาณนี้ เป็นเตี๋ยว ครับในคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับ เดี๋ยวติดตามในคลิปหน้านะครับเดี๋ยวจะพาไปที่ไหนอีกก็คอยติดตามนะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามและรับชมครับสวัสดีครับ